สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ <coughs> พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา มองลึกลักลึกลักลักลักล่อๆเลยอ่ะคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตัดหน่อไม้กันครับ พอดีในสวนหน่อไม้เนี่ยผมไม่ได้เข้ามานานมากแล้ว ก็ส่วนที่เป็นหน่อไม้ตรงนี้ก็พื้นที่ประมาณ ยี่สิบหกคูณหกสิบสอง เมตรครับ โดยประมาณ หกสิบสอง หกสิบสี่ เมตรนี่แหละ เมื่อก่อนผมปลูกฝรั่งกิมจูครับ ทีเนี้ยดินที่มันไม่ work ต้นพันธุ์มันไม่ work ด้วย ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นปลูกไผ่เอาหน่อไม้ แล้วก็ทำเป็นป่าบ้าๆบอๆของผมนี่แหละ อ่ะวันนี้พามาดูครับว่า หน่อไม้ที่เราทิ้งมานานเนี่ย แล้วไม่ค่อยได้ดูแลเลยเนี่ย เขาจะมีหน่อไหม พอดีวันนี้ผมมีออเดอร์นิดหน่อย แต่ไม่รู้ว่าจะครบออเดอร์ให้เขาหรือเปล่า พยายามกวาดสายตาดู <laughs> ว่ามีหน่อไม้ไหม อ่ะขออนุญาตสลับกล้องครับ อ่ะครับ จริงๆก็จะมีทุกกออยู่ครับ แต่ว่าเขาเพิ่งเริ่มขึ้นเอง เนี่ยดูฮะ อย่างนี้ เพิ่งเริ่มขึ้น เพิ่งแทง นี่แบบนี้ เพิ่งเริ่มแทงออกมา ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวพาเดินดูครับ ตรงนี้ผมก็ปลูกมั่วซั่วไปหมดครับ ต้นไม้อะไรเขาให้มา ตอนพายุนะครับ โรงสลัดอยู่นู่น ฝาปลิวมานี่ เศษส่วนเขาครับ ยังไม่ได้เก็บเลย ลมแรงครับบ้านผม นี่ฮะ เขาก็จะเริ่มแทงหน่อออกมา อย่างนี้ อย่างนี้ นี่ เริ่มมาแล้ว หน่อไม้ตรงนี้น่าจะห้าปีแล้วหรือเปล่าครับ ห้าปี หกปีหรือประมาณเนี้ย ผมไม่แน่ใจ พศ ห้าเก้า หกสิบ ไม่หกสิบก็หกเอ็ดเนี่ยฮะ ที่ผมลงหน่อไม้ นี่ฮะ ก็เริ่มแทงมาแล้วครับ ไผ่กิมซุงจะง่ายครับ สังเกตไหมครับ ไผ่ผมไม่ค่อยรกนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ผมจะเก็บลำต้นไว้กอแล้วไม่กี่ต้นครับ เพราะว่าเก็บไว้เยอะเนี่ยเขาไม่ค่อยแทงหน่อ อันนี้กระเจียว อันนี้ดอกดิน <laughs> ไม่ได้มาเดินหาหรอกครับ ปลูกไปอย่างนั้นแหละ <coughs> อยากมีปลูกไว้ซื้อมาปลูก ยังไม่ได้หน่อไม้สักอันเลย อ่ะนี่ครับ ก็เริ่มมาแล้วครับนี่ นี่ รายได้ทั้งนั้นครับ ไผ่กิมซุงเนี่ยออกทั้งปี อ่ะเดี๋ยวผมเริ่มเก็บแล้วแหละ มาดูครับ อันนี้ยังเล็กอยู่ นี่อันนี้ได้ครับ โอ้ยงู เกือบแต๋วแตกไหมครับ เกือบกรี๊ดแล้วเมื่อกี้ นี่ฮะ ก็จะมีหน่อขึ้นมา ส่วนถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเด็ดออกเลยครับ ใช้มือเด็ดเอา อ่า ผมจะใช้มีดครับ เสียบคว้าน แค่นี้ฮะ เรียบร้อย อ่า ครึ่งโลแล้ว ครึ่งโลยังเนี่ย <laughs> มั่ว อ่ะ เดี๋ยวเดินดูต่อ มือนึงถือด้วย มือนึงถ่ายด้วย ก็ดูเล่นๆครับเพื่อนๆ ว่างๆก็ดูเนี่ยฮะ ชีวิตชาวสวน คือบางทีบางอย่างเราไม่ต้องไปฟิกอะไรมากครับ รายได้มันจะมาเองจากสิ่งที่เราทำทิ้งเอาไว้นี่แหละ เพราะว่าไผ่เนี่ยจริงๆ ผมเนี่ยไม่ได้ดูแลเลยด้วยซ้ำ ตัดเลย เวลาตัดอย่าตัดลึกครับ ปล่อยตาแถวนี้ไว้ให้เขางอกอีกเป็นคู่ ก็จะงอกแบบนี้ อันนี้ยังเล็กอยู่ อันนี้เกือบได้แล้ว ต้นสาบหรือต้นอีนูนครับเนี่ย สี่ปีแล้วไม่เห็นโตไปไหนเลย เพื่อนๆคนใดปลูกอยู่คอมเมนต์หน่อยต้องทำยังไง ผมปลูกหลายกอเลยนะครับ เป็นอย่างนี้เลย แต่สิ่งที่กลัวที่สุดเวลาเข้ามาสวนนี้คือผมไม่ได้มาบ่อยเนาะ ผมกลัวงู ก็เลยพยายามทำให้มันโล่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอ้ย มองข้ามครับนี่ กินได้อยู่ไหมเนาะ กินได้อยู่ครับ แบบนี้น้ำหนักเยอะ เกือบจะกินไม่ได้อยู่แล้ว อ่ะ ตัดสูงหน่อย เสียบไปเลยฮะ ขวาน เรียบร้อยครับ แค่นี้ เดินต่อไป ฝั่งนู้นก็ขึ้นเยอะอยู่ครับ โอ้ ได้เยอะอยู่ แต่ภาชนะที่ใส่ผมนี่สิ วันนี้เนี่ยผมไม่ได้เตรียม พอดีผมผมเข้ามาปลูกผัก ก็เลยมีออเดอร์เข้ามา ว่าเอาไผ่กิมซุง ผมก็มาดูว่า ก็มีอยู่บ้าง แต่ภาชนะที่ใส่ผมนี่สิปัญหาผมเลย อ่ะไปตัดไปเรื่อยๆ ก็ถ้าเริ่มแทงแล้วไม่ต้องห่วงครับ มีแน่นอน เหยียบฮะ เหยียบเลย โหดร้ายมาก นี่ฮะ ขึ้นมาเต็มอย่างนี้ฮะ ขึ้นมาเลย ผมขายโลยี่สิบห้าทั้งปีครับ หน้าร้อนหน้าอะไรก็ช่างผมราคาเดียวหมดนี่แหละ คิดตังง่ายครับ สี่โลร้อย ดูครับเนี่ย ออกมาเต็มเลย เต็มอย่างนี้เลย เสียงอะไรงูอีกหรือเปล่าเนี่ย ดูหน่อยงูไหม งูเฉือนเลยนะนี่ โอ้ยหน่อไม้เยอะอยู่ครับ ผมต้องเปลี่ยนภาชนะนั่นแหละ ผมเห็นภาชนะผมอยู่ ตรงนี้ผมรื้อกระท่อมออกครับ มันยังไงอะไม่ได้อยู่ อ่ะผมเอาตัวนี้ใส่ เปลี่ยนภาชนะก่อน อ่ะเดี๋ยวค่อยมาจัดการ เป็นไงครับ คลิปผมเรียวมาก นี่อย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไป อ่ะมาดูฝรั่งหน่อย <coughs> ดูครับ ยังไม่มีเวลาเข้าสวนฝรั่งเลย ดูสิ เพื่อนหลายคนก็ถามพี่ไม่ทำฝรั่งเลยเหรอ ทำครับ เนื่องจากผมมาตัวคนเดียว มันก็จะทำยากหน่อย เอาตัดหน่อไม้หน่อย ได้แล้ว อ่ะถือยากหน่อย ไป <coughs> ปลูกหน่อไม้มันง่ายตรงนี้แหละครับ ง่ายตรงที่เดินเก็บนี่แหละ <coughs> คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย ปลูกทิ้งถึงเวลาเดินเก็บ เดี๋ยวต้องจัดการกอให้ดีครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะรก พอรกเราก็ไม่อยากเข้าสวนไผ่หรอก นี่ตัดเลยตัวนั้น ขึ้นสูงแล้ว เนี่ยปล่อยเป็นลำต้นครับ อ่าตัวนี้หน่อใหญ่ จริงๆเนี่ยพวกเนี้ยผมจะต้องตัดออกเนี่ยพวกที่แทงแบบเนี้ยตัดออกเลยครับเก็บไว้เขาจะรก ไผ่ ไม่อยากให้มันรกหรอกเวลาเข้ามามันน่ากลัวอย่างที่ผมเข้ามาเมื่อกี้ก็เจองูตัวหนึ่ง ก็ไม่น่ารักหรอกครับ โอ้น่าจะได้หลายโลอยู่ครับเนี่ยเพราะเจ้าของไม่เคยเข้ามานานแล้ว ป้าเขาให้อยู่นู่น เสียบตัด ดูฮะโลยี่ห้าไม่ต้องทำอะไรเลย อ่ะมาเดี๋ยวผมพาไป ดูฮะต้องหิ้วแบบนี้ ภาชนะไม่พร้อมจริงๆเนื่องจากเจ้าตัวก็ไม่คิดว่าจะมาเก็บหรอก ก็ไม่รู้ว่า ไผ่ตัวเองเนี่ย มีหน่อหรือเปล่าด้วย เดินมาดูก็ตกใจอยู่ โอ้เยอะอยู่ครับ โอ้ย ยุงเยอะด้วย อ่า นี่พวกต้นนี้ผมก็ปลูกเต็มอยู่ครับพวกเปราะเนี่ย ดอกกระเจียวอันนั้นกระเจียวหวานอะไรของเขาหรอก อยากได้ซื้อปลูกครับ อ่ะเก็บตรงนี้อีกนิดหน่อย มาดูกันครับดกขนาดไหน นี่ นี่นู่นนู่นนู่น ก็เป็นอย่างเงี้ยทุกปีครับ ฤดูหน่อไม้ของผม นานๆผมจะ โพสต์ขายทีนึง แต่จังหวะนี้ไม่ต้องโพสต์แล้วครับเพราะเราทำมานานแล้ว เขาอยากได้เขาทักมาเอง อันนี้สูงแล้ว ตัดไป พวกนี้ยังก่อน ดูครับ ถ้าทำสวนหน่อไม้จริงๆนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องเก็บ ตัวต้นไว้เยอะหรอก สามถึงห้าก็พอ เก็บไว้เยอะเขาจะไม่ค่อยแทงหน่อ อันนี้รู้แล้วผมเก็บตัวนี้แล้ว ก็จะมีอีกเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ เอาที่อันนี้นั่งห้าหกฝั่งนู้นอีก อาจจะเวียนหัวนะผม ถือไปถือมาอย่างนี้แหละ อ่าตรงนี้มีเยอะหน่อย โอ้ข้อต่อท่อผมที่ผมใส่ไปตรงนี้ ดูฮะขาดจะบั้นเลย อ่ะหนึ่ง สอง สาม ตรงนี้สามหน่อ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกกอหนึ่ง กอที่มีงูเมื่อกี้แหละ ผมเห็นมันเลื้อยไปแล้ว น่าจะไปแล้วแหละ มีดสั้นแค่นี้จัดการงูไม่ได้หรอก นี่ นี่ เรียบร้อย คือถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่ว่างเพื่อนๆปลูกแบบนี้ทิ้งไว้เลย มันเป็นรายได้ครับ แล้วก็ง่ายด้วย อย่างตรงเนี้ยเก็บแล้วนะ เหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แอบอยู่ตรงนั้น เก้า สิบ สิบเอ็ด เหลืออีกตั้งสิบเอ็ดกอ เอ้ย อีกสิบเอ็ดหน่อ ที่จะแทงตามต่อมา ยกหนักหน่อย ยกมือเดียวด้วย พาเพื่อนมาดูครับ นอกจากผมจะทำไผ่ฝรั่ง เดี๋ยววันหลังพาไปดูมะพร้าวดีกว่า เพราะทุกอย่างเป็นรายได้หมดครับ ถ้าเราทำสวนแล้ว ผมไม่อยากจะปล่อยพื้นที่ให้มันทิ้งเปล่าหรอกครับ เพราะถ้าผมทำนานเนี่ย ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ ได้เต็มที่สิบสอง สิบสองกระสอบ กระสอบป่าน ได้หมื่นสอง โอ้ อันนี้ผมนับแบบแพงเลยนะ แบบกะว่ากระสอบละพันนะ แต่โลกแห่งความเป็นจริงมันโหดร้าย ราคามันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูมะม่วงผมมีเหลือบ้างหรือเปล่า <coughs> โอ้ยหนักเลย เยอะอยู่ครับเนี่ย ได้อยู่มั้งเจ็ดโล เจ็ดโล โลละยี่สิบห้า ถ้าแปดโลก็ได้อยู่สองร้อย <coughs> รายได้ครับ ได้มากได้น้อยผมไม่เคยซีเรียส อ่าเดี๋ยวผมพามาดู มะม่วง มะม่วงก็ไม่เคยเข้ามาดู ไม่เคยเลย เวลาเราจำกัด เก็บไปเลยดีกว่าเฮ้ยสุกแล้วเอ้ยสุกจริงๆด้วยเนี่ย ไว้ให้ลูกดีกว่า ใจก็อยากกิน เดี๋ยวตัวร้ายก็มาถามพ่อแล้วมะม่วงล่ะ เหลือแต่ใบเรียบร้อยเลย ลมแรงนะฮะ ดูต้นไผ่ยังล้มเลย เดี๋ยวเก็บตัวนี้ไปกินหน่อย เมื่อก่อนอยากกินตัวนี้นี่ต้องไปอย่างเดียวเลย บ้านผมต้องไปช่องจอม มะม่วงแก้ว เก็บไปหลายรอบมากครับต้นเนี้ย หลายรอบมากๆเลย ก็ยังมีลูกอยู่ เออ มา เอาอีกอันนึง อีกอันนึงไหม เอ้ย เยอะเกินเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ พอ ได้สุกหนึ่ง แล้วก็พวกนี้พวงหนึ่ง อ่ะครับ พาเพื่อนๆมาดูว่า นี่ผมเก็บหน่อไม้แบบนี้ เก็บทั้งปี แต่ว่าช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะผมไม่ค่อยมีเวลาจริง ที่จะมาดูแลในสวนพวกนี้ เหมือนจะทิ้งเขาไว้ แต่ว่าสุดท้าย เขาก็ออกผลผลิตให้เรา เนี่ยฮะ ประโยชน์ของการทำ ไร่นาสวนผสม ถ้าเล่นพืชเชิงเดี่ยว ถ้าราคาที่ช่วงราคาเขาตก เราก็จะแย่ แต่ถ้าเป็นเล่นพืชหลากหลายเนี่ยฮะ ไม่ได้ตัวนี้ก็ยังได้ตัวนู้น ผมพยายามเดินดูว่าของผมมันจะมีเห็ดเหมือนคนอื่นบ้างหรือเปล่าเนาะ ไม่มีเลย <laughs> อ่ะ มาดูกอนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ อีกสี่หน่อ พยายามค้นหาเห็ดครับ ไม่มี ไม่มี ความสมบูรณ์ยังไม่เพียงพอ หรือต้องไปซื้อเชื้อเห็ดมาจัดการหน่อย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆ หิ้วหน่อไม้กลับบ้านก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ